สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <laughs> ผมบ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สาวเมฆอีสานพะลอครับ ผมกับบ่าวไอแล้วกับพี่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
พากันมาเลาะเบิงดงสูบรูปครับว่าแม่นเลาะเบิงดงแม่พี่น้องเลาะเบิงเห็ดดงสูบรูปครับผม <laughs> ว่าสิว่าเลาะเบิงดงบ่จะได้แต่ดงเลย เรามาเลาะเบิงเห็ดนำกันครับมื้อนี้สิมีเห็ดหยังออกแน่ครับผมติดตามกันครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยบ่มาสองมือ
เห็ดจ้าเหลือง
มันออกจนได้พี่สีเนาะ
หมอ
จอบกับจอบได้พี่น้องมึงเนี่ย
หมอมาสองหมื่นเข้าเข่า
พุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพี่สี พี่สีเอาเสียมงัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าหมด
แม่นบ่แม่นคนเจ้าของอยู่บ่
แม่
อืมมาแล้วพุ่นน้องเมฆก็เก็บอยู่พุ่นครับผมพี่น้อง
พันดาพันดาออกมาเสียม
โอ้ยเป็นพี่สีโอ้ยเกือบเท่าถิ่มเกือบบ่เห็นมือนี้
เกือบบ่มา
จอบมือใดก็บ่ออกจากเทียมือนี้ออกเซ้ยพี่น้อง
เอามา เกือบไม่มา
สงสัยมานำคนหมานหรือเปล่า ไม่ออกให้
เนาะ แม่น แม่นอยู่ดอก นั่นนะครับผมพี่น้อง
โอ้ยดอกนี่
ถึงโพ้น
ออกตีนพูดไม่พี่น้อง
โอ้ย
เสียงปวกมันสิกว่า
ขวกขวกนี่พี่สี
เสียงเอาบัง
แกนแกน
บัง
ขออนุญาตนะคะ
โอ้ยตัวนี้
ไม่ได้ปกจริงนะ
ตายยังไหนบ่
ได้อยู่
ปล่อยมันไปดิ
ได้อยู่ได้อยู่ขาแข็งดี
ป้าเธอเต็มเลยทั้งโพน
ดอกนี่ ทั้งโพ่นเต็มเลย
แม่นแม่น
มันเคยออกโพ่นนี่กันยังไง
เมื่อกี้เห็นเหยียบเมกะโล
นี่บ่ตัวมันลมหัวเต็ม
พี่
แม่นอยู่
น้อง
มันดอกใหญ่หลาย
น้องเงินครับ
ไม่ซีดึงนะ
ดึงเอาสิ เปื่อยข้ามือวะ
อืม
แล้วมามามังอันนี้นะ
ทั้งโพ่น น้องเมฆอยู่ทั้งโพ่นพี่พี่
ผลนะ
มังอันนี้เอาให้นะ
เฮ้ย
ป้าดเท่าเบิด
พี่พี่สี
โอ้ยมันเข่า
พี่
โอ้ยเสียดายแฮง
พี่พี่สี
มันเข่าบ่ได้มั้ง
แต่ตอนสูงๆเนาะ
เข่าบ่ได้ โอ้ย
มาใส่ไปสีก่อน
เข่าไป
นี่พี่ พี่ทั้งพี่ ทำยังไงอะไรดี
ขาไงแท้
ขามันแข็งอยู่เด้พี่สี
ขาแข็งแฮง
มันยืนดุนเนี่ยนี่
<laughs>
ยืนโดนราคาแข็ง
ยืนถ่ายขาแข็งเลย
แมนบ่มีไผมาจักเที่ยแม่นบ่
ยินขาจนขาแข็งหมด นั่นนั่นน่ะขามดีอยู่เด้
มันอยู่ทั้งคู่พี่น้อง
ครับผมพี่น้อง
ดอกมันโดนฝน
โอ้ยพี่สีงัดเลย
เมื่อวานฝนตก
เอาเอาอีกบ่เนี่ย อุ้ย
นี่
นี่
เปาะดี
โอ้
โอ้ยผุนหัวนิดหน่อยเต็มหนึ่ง เห็ดไข่โพนหนึ่งดอกครับพี่น้อง ครับผม แมนแมน
เมื่อไหร่หาบ่เห็น
พี่น้องครับพ่อเห็ดเพิ่งไข่ครับ พี่สีว่าเห็ดการ์ตูนมาสันมันดอกงาม กระตุกตา ครับผม โอเคครับ ดอกสวยๆเลยครับผมพี่น้อง นะครับ ดอกนึงครับ แข้งแรงแงงอยู่ครับผมพี่น้อง ครับ ปวกแดงปวกแดงครับพี่น้อง มันนี้เอาเสียมหน่อยมานำเสียมหน่อยก็เสียมหน่อยห่างๆแขวกับบ่มี <laughs> เป็นไข่ดอกนึงพี่น้อง บ่รู้ว่าแมนบ่น่าจะแมนอยู่ครับโอ้แมนอยู่ครับผมโอ้ยดอกสวยๆเลย ดอกสวยๆเลย งามๆครับพี่น้องครับ ผม โอ้ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับ ดอกนี้ก็งามครับ ดอกสวยๆเลยครับผม ครับ ดอกนึงครับ เห็ดไข่พี่น้อง จุ่มเห็ดไข่ครับ ป้าดพี่น้องเห็ดหยังนี่ครับ โอ้ยเรียนใส่ลุกกับบ่ล่มล่มกับบ่ลุก <laughs> เห็ดปวก ว่ามันเห็ดปวกย่างดีพี่น้องโอ้เป็นไง คนนึกว่ามันเห็ดปวกเขาเรียนใส่ลุกกับบ่ล่มล่มกับบ่ลุกกันยังวะ
เอามันคือสิดอกง่ายแท้
<laughs> คนนึกว่า คนนึกว่ามันดอกเห็ดปวก คุณตัวดาวตัวนี้ เห็ดปวกแดงเนี้ยคือมีดอกเดียวน้องเมฆ อู้สองดอก สองดอกอยู่น้องเมฆสามดอกสี่ดอกห้าดอก นะพี่น้องโอ้ยลูกหัวหักพร้อม แน่น้องเมฆนะ
โอ้ย
สวยๆเลยครับผมพี่น้องครับ
ป๊าดนะ
งัดน้องเมฆงัด
ป๊าด จะกระสุน อย่าง
<laughs> ไปลูบมัน ไปลูบไปลูบมัน คือออกหน่อยแท้ นั่น นั่นน้องเมฆทั้งคนก็มี ทั้งคนก็มีนี่นี่นี่
เซ่
นั่นนั่นนั่นเออ โยโยโยเดี๋ยวหมูหนึ่งจุ่มหนึ่งกำหนึ่งพี่น้องผม นะครับ <laughs> น้องเมฆว่าบ่เอาดอกโอ้โอ้น้องเมฆว่าบ่เอาดอกของนุ่มมาสั่นเอาโลดเพิ่นว่าเอาของเถาก็ได้ว่าสั่นนะครับ <laughs> เฒ่าแต่แขว เนาะ <laughs> พี่น้อง เอวยังดี โอ้ชุบ โอ้ย งามบ่ เก็บอยู่คนละฝาก คนละฝากพี่น้อง นี่เอาเสียมหน่อยอีปอกมาครับ เปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้วครับเปื่อยแล้ว ครับ สองดอกนะครับ สวยๆเลย นะครับผม โอ้ดอกบางงามมีดอกเดียวพี่น้อง โอ้มีหมูออกเลยครับ ขึ้นดอกเดียว ดอกบักงามนึงครับผม
แค่เนี้ย
แค่นี้ก็สวยอยู่ แค่นี้ก็สวยอยู่ อ๋อมีอีกวะ
มองข้างไป
ตอนแรกก็นึกว่ามัน <laughs> เอา
โอ๊ย <laughs> ปืน
หล่มเปียงแงงอยู่
ไปแล้ว จะแข็งอยู่ดอก
แต่ว่าไข่แข็งดอกแข็งดี
ดอกมันแข็งไม่ติดค่ะ
ครับพี่น้อง หืมพออีกแล้วครับ คุณน้า สวย โอ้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  ดึงเอาครับผมพี่น้องมันเถ่า งาม ยังสวยอยู่ เพิ่นยังแต่งหน้าทาแป้งขึ้นอยู่ครับผมสำนี้ <laughs> โอ้แป้งเขากับผู้งามคือเก่า ขาหักขาพี่มาแล้ว ดอกเห็ดพี่น้อง เท่า เกิดแต่โดน โอ้ จุ่มนี่ อ๋อเห็ดผึ่งแดงครับพี่น้อง ผึ่งแดง โอ้พี่น้องดอกนี้ครับ เต็มเต็มเลยครับ ดอกสวยๆครับพี่น้อง ปืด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  โอ้ยังงามเลย อย่างสวยงาม นะครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่ครับ เห็ดไข่โพนครับ หนึ่งดอกครับใหญ่ๆครับผม บ่าวบอย พยายามย่างหาหวานจักรจันทร์นะครับผมพี่น้อง เพราะว่า เห็ดกะหาไปนำนะครับ ว่านกะ ลองลองหาไปนำครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นนี่ครับผมพี่น้อง ว่านจักจั่น ว่านจักจั่นเป็นของมงคล ให้เขาให้เขาพี่น้อง นี่ ถอด มันมันเป็นตามตามตาม ตามความเชื่อทางไสยศาสตร์นะครับผมพี่น้อง ว่านจักจั่นนี่ก็เป็นของ ของมงคลทางด้าน ค้าขาย เมตตามหานิยม การเจรจา เวลาเข้าไปเหตุการณ์เหตุงานนี่สินะครับผมพี่น้อง เอิ่นทรัพย์เรียกทรัพย์ได้อย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็คือความเชื่อ ทาง ไสยศาสตร์นะครับ ทางวิทยาศาสตร์ เพิ่นสิว่า อ่าว่านจักจั่นนี่เพิ่นเกิดจากตัว ว่านกระจิงนะครับผมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเกิดขึ้นมาแล้ว อ่ามันเป็นเชื้อราครับ เกิดจากตัวว่านของตัวจักจั่นนี่ตาย ตายลงนะครับตายลงแล้วเพิ่นก็ เกิดกลายเป็นเชื้อราขึ้นมาครับเป็น คือพี่น้องเห็นเนี่ยแบบเป็นเขานะครับผมพี่น้อง เห็นแบบเป็นเขาที่พี่น้องเห็นนะครับ เดี๋ยวป้าบอยสิพยายามมาย่างหา ว่านให้พี่น้องเบิ่งจากโตหนึ่งอยู่ครับผมพี่น้อง นะสิขุดให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็มีพี่น้อง มันมันขึ้นอยู่กับผู้ ผู้ผู้ศรัทธาครับผม ทุกอย่างครับทุกอย่าง ถ้าเรามีกำลังใจมีพลังใจ มีกำลังศรัทธาครับ เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดได้ ความสำบายใจของเฮาครับผมพี่น้อง คาถาบูชาว่านจักจั่น ก็มีครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากรู้เรื่องเล่าว ของว่านจักจั่นพี่น้องก็ เข้าไปเบิ่งใน Google นะครับ จะเข้าไปเบิ่งนะครับผม มันจะมี เนื้อหาสาระ อยู่ในหันหมดนะครับผมพี่น้อง ครับป้าบอยก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟัง เอามาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องฟัง อ่าแค่คลิปนี้นะครับบางคนก็ถามกันหลายครับ เขาใช้ทำอะไรอะไรอย่างนี้ครับ เพิ่นเอาใส่เฮ็ดหยังประโยชน์หยังสรรพคุณหยังสินะครับผมพี่น้อง ก็คือบอกในคลิปนี้ไปเลยครับผมพี่น้องพี่น้องได้รับรู้กัน ความรู้ รู้บ่หมดดอกครับผมพี่น้อง รู้ส่ำใดรู้น้อยรู้หลาย รู้ส่ำใดก็เว้าส่ำนั้นนะครับผมพี่น้อง เว้าไปหลายค่าบ่ถูกอยากอายเพิ่นครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปหาเห็ดหาว่านจากโตก่อนครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวตามมาครับ ปลาหกหกแบบนี้พี่น้อง สิย่างหาว่านจากโตหนึ่งก็ยากเติบหนึ่งอยู่ครับผมพี่น้องว่านจักจั่น ถ้าพ่อโตหนึ่งแสดงว่าโชคดีแห้งครับ พ่อหนึ่งตัวถือว่าโชคดีมาก ถ้าเดินมาย่างมาไกลๆนี่พระท่านเห็นพ่อโตครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพอเห็นครับ มองไม่เห็น ไม่รู้ว่าอยู่จังใดครับ บ่โชคดีอีหลีเพิ่นก็บ่เห็นเด้ครับผมพี่น้อง อยู่ดีๆย่างไปย่างไปดีๆกลับไปซบก็มี ตั้งถ้าตั้งใจหาปานนี่ก็ยังบ่มีอยู่ครับผมพี่น้องยังบ่ทันได้เห็นอยู่ครับ ด้วยความตั้งใจครับ มื้อนี้ สิย่างหาว่านจักจั่นจักตัวหนึ่งที่ได้บ่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ อันนี้เห็ดปวกอะไรเอ่ยพี่น้องปวกอย่างหนึ่งครับปวกตาบพี่น้อง โอ้ย แมงเต็มเลยครับ พี่น้อง เถ่าแล้วครับผม ครับ ดอกน้อยๆครับ เจอแล้วพี่น้องครับ เจอว่านหนึ่งตัวแล้ว โอ้ยนึกว่าสิบ่พอพี่น้อง ย่างบักกวงบักไก่บักดงบักน่านนะครับผมพี่น้อง ว่านจักจั่น นะครับผมพี่น้อง อืมเพราะว่าตัวนี้มันเกิดจากเชื้อราแต่ว่าอันนี้เขาก็ว่าเป็นเขาเขาหวานครับต้นหวาน อืม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ โอ้ยตัวบักงามนึงพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวจักจั่นสวยๆเลยครับ ตรงนี้พี่น้องผมอุ้ย เอานะสมบูรณ์ครับผม ตัวบักไงครับพี่น้อง เอานะครับ ได้เห็นแล้วครับผมพี่น้องตัวว่านจักจั่นครับบัดนี้ครับ สวยๆเลยครับผมพี่น้องนะครับผมเขาก็มีครับผมพี่น้อง นี่ก็โพนนั่นก็โพน ป้าดพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นครับพุ่น พุ่นพุ่นหนึ่งครับ พุ่นสอง
หนักวับเลย
พุ่นสาม <laughs> มีแต่โพนพี่น้องเห็ดเห็ดบ่มี
ป้า
<laughs> มีแต่โพนพี่น้องเห็ดบ่มี
ออกหน่อยออกหน่อยสี่
นั่นก็โพนนี่ก็โพน
ลูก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 
เมื่อยแล้วพี่น้องออกมาหารถแล้ว
หาอะไรเบิด
ออกมาหารถแล้ว ครับผมนะสรุปผลงานมือนี้ครับ พี่น้องครับก็ได้อยู่สุกคนอยู่ครับจะได้บ่หลายครับผมพี่น้องก็ให้โซ่แน่พี่น้องเอ๋ยได้บ่หลายก็ได้ <laughs> มึงได้ครับผมพี่น้อง หน่อยหลายก็จะได้โซ่คือเก่านั่นแหละครับผมพี่น้องมันธรรมดาแล้วครับมือหมานมือบ่มือได้หลายก็ ดนตาเต็มตาคือเก่าครับมือบ่ได้ก็ เป็นจังซี่แหละครับคือพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้อง <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ้าบอยก็ ขอไว้สำนีสกอนครับมื้อนี้บ้าบอยน้องเมฆ เกียรติไอ้ยังก็ <laughs> สาวเมฆอีสานพาเลาะครับแล้วก็บ้าวไอแล้วก็พี่สีครับก็จะขอตัวออกเมื่อบ้านก่อนครับพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า ไม่แล้วหมด
เมื่อยแล้ว ลิงง่อยรถ <laughs> ลิง ลิงง่อยรถเหรอพี่น้อง
เอากันยางลงไป
หาเลยอีหลีเด้
พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปแล้วอึดจากไรพี่น้องมือนี้